สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับพี่น้องนะครับผมนะครับมาแบ่งปันนะครับพี่น้องมื้อนี้ควายให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงสำหรับผู้นะครับกำลังมองหานะครับควายงามราคาเกษตรกรนะครับพบกับน้องบีมมื้อนี้สวัสดีครับ
แม่นจ้า สวัสดีจ้า
นะครับพี่น้องมื้อนี้มีมาฝากทุกจักโตครับ
มื้อนี้มีมาฝากสามตัวสามรายการกันเลยจ้า
มีสามรายการนะครับผมมื้อนี้
จ้ามื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะจ้า
นะครับพี่น้องนะครับมาเรียกควายไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับมื้อนี้
จ้า
นะครับมาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้กับของแปลก
กับของแปลกสายย่อสายแค่กันเลยจ้า
คู่นี้รายละเอียดเพิ่นนะครับ
คู่นี้รายละเอียดตัวนี้นี่เป็นตัวแม่นะจ้า
นะครับ
ตัวแม่มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวจ้ะ
อีกตัวนึงเลยครับ
อีกตัวนึงนี่เป็นลูกผู้จ้ะตัวผู้
เป็นตัวผู้นะครับ
อายุสี่ปีฟันแท้ขึ้นสามคู่จ้ะตัวนี้
ซ้ำกันเนาะครับคู่นี้
แม่นจ้ะซ้ำกัน
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับผมส่วนสูงเพิ่นใดเป็นใดครับ
ส่วนสูงตัวนี้จะสูงร้อยสิบสามจ้ะตัวนั้นจะสูงร้อยสิบจ้ะ
ประมาณร้อยสิบนะครับคู่นี้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับผู้ใดกำลังมองหานะครับพี่น้องครับผมควายแคะนะครับ
จ้ะ
ควายแคะควายเตี้ยครับพี่น้องถือว่าแคะต่ำเลยครับรุ่นนี้
<laughs>
นะครับพี่น้องนะครับหาไปเลี้ยงนะครับผมหาไปกินยานาบ้านครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งเลยครับเคียงตัดหญ้ารุ่นนี้ครับพี่น้อง
กินยานี่ดีขนาดจ้ะตัวนี้
นะครับผมนะครับเดี๋ยวพาเบิ้งหน้าตาเพิ่นจักน้อยนะครับผมครับพี่น้อง
หูเชื่องจ้ะ
นะครับหน้าตาโค้นเขาตัวผู้นี่นะครับใส่งานเร็วนะครับนี่
แม่นจ้ะ <laughs> นี่
นะครับพี่น้องเบิ้งครับโค้นเขายังไงเลยนะครับพี่น้องโค้นเขาใหญ่นะครับกระดูกกระเดี่ยวแข้งขามาดี
จ้ะ
นะครับตัวแม่เพิ่นนี่ได้ลูกมาแล้วไปครับนี่
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะตัวนี้นี่พร้อมผสมเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องคันผู้ใดมักแค่ทางอื่นก็จัดใส่
แม่นจ้ะ
หรือว่าคันมักบักนี่ก็เอาไปคู่กันได้ครับพี่น้อง
เอาไปคู่กันครั้งใส่กันเลยจ้ะนี่
นะครับราคานี่เปิดไว้ยังไงครับนี่
เปิดไว้ตัวละสามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะตัวละสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อจ้ะ
ตัวละสามหมื่นเก้าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
คันเอาไปเป็นคู่นี่ก็สิมีราคาพิเศษเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับลดได้อยู่นะครับผม
ลดได้จ้ะส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย นะครับผมนะครับเบิ้งครับอันนี้ตัวเมียนะครับพี่น้องนะครับสวยๆซื้อว่าแค่สมบูรณ์แบบเลยครับผม
จ้ะ
นะครับพี่น้องอันนี้เป็นตัวเมียครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับ ความยาวความงามของเพิ่นสมส่วนดีบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย เมตรสิบเท่านั้นครับพี่น้องคู่นี้
เมสิบจ้ะ
นะครับผมหาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับกับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
จ้ะ
นะครับตัวละ สามหมื่นเก้าพัน ครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเอาเพิ่นขึ้นแน่จักหน่อยนะครับตัวเถิก
เพิ่นห่วงกินยากินยาดีดีสุดยอดเลยจ้ะตัวนี้
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องขี่ได้เลยครับตัวนี้
ตัวนี้ขี้ได้จ้ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวจัดทามงามพี่น้องครับเบิ้งจักหน่อย นะครับผมผู้ใดมักครับ
นี่เออ
สายแคะราคาถือเลยครับมื้อนี้
จ้ะ
มาแบ่งแบบยกคู่ครับพี่น้องหรือมักตัวใดก็จังเรียกเอา
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งครับ ท้ายหางครับพี่น้องไข่งามๆเลยครับตัวนี้ไข่เสมอกันดีนะครับพี่น้องเบิ้งเอาหน้าตาหน้าเขาก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ ขนเขาใหญ่ครับเป็นควายแคระที่ขนเขาใหญ่เลยครับพี่น้อง
จ้าสายเพชรอุดรจ้าตัวนี้
เบิ้งครับปลายหูงอนฟ้อนลำอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับตัวนี้ คออ่องทุกน่องขาวนะครับพี่น้องตัวแม่นี่ก็ผิวดีสีสวยครับผมคู่นี้นะครับเดี๋ยวปล่อยเพิ่นธรรมชาติเพิ่นเลยครับผมคู่นี้เปิดไว้
บ่ไปไสจ้ะกินแต่หญ้าอยู่นี่แหละจ้ะตัวนี้
ปล่อยเพิ่นเลยครับผมนะครับให้เป็นอยู่ธรรมชาติเพิ่นเลยให้พี่น้องเขาเบิ้งเอา นะครับคู่นี้เปิดไว้ตัวละ สามหมื่นเก้าพัน บาท
แม่นจ้ะ
นะครับลดได้
ลดได้จัดส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ
จัดส่งฟรีอีกครับพี่น้องมักตัวใดก็จังต่อเอา
จ้ะ
นะครับเข้าไปเบิ้งรายการที่สองนะครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับกับรายการที่สองนะครับคู่นี้
จ้ะ
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
เป็นแม่ลูกตัวเมียนะจ้ะ
นะครับเป็นควายแม่ลูกตัวเมีย
แม่นจ้ะแม่ลูกแรกจ้ะ
ควายแม่ลูกแรกนะครับผม
แม่นจ้ะ
แม่เพิ่นสูงไรเป็นไดครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบนะจ้ะ
ร้อยสี่สิบสามด้วยครับพี่น้องนี่แม่เพิ่นนี่
จ้ะ
อันนี้ลูกสาวของผู้ใดครับ
ลูกสาวของพ่อเก่าจะเลิกได้เจ็ดเดือนจ้ะ
ลูกสาวเพิ่นนะครับได้เจ็ดเดือน
แม่นจ้ะมีใบเกิดจ้ะ
นะครับบ่ทันได้เซานมนะครับนี่
บอจ้ะยังกินนมกันอยู่จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับนะครับลูกสาวนี่ครับลูกแรกผลงานชัดเจนเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
ผมนี่ นะครับตอนนี้สถานะแม่เพิ่นเป็นไงครับ
สถานะแม่เพิ่นตอนนี้อ่าท้องแล้วจ้ะท้องกับพ่อเพชรลำโขงได้สองเดือนจ้ะ
นะครับท้องกับเพชรลำโขง
แม่นจ้ะ
นะครับได้สองเดือนแล้วแม่เพิ่นนี่อยู่ในท้องอันตราซาวด์ตรวจท้อง
แม่นจ้ะ ตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับผมนี่ถือว่าสองโตสามหัวใจ
แม่นจ้ะ
นะครับซื้อสองได้สามครับพี่น้อง นะครับแม่สดๆเลยครับเป็นควายลูกแรกอันนี้ลูกสาวเพิ่น
แม่นจ้ะลูกสาวเก่าเจริญจ้ะ
นะครับ กินหญ้าย่างเก่งเลยครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับคู่นี้นะครับผม นะครับสองโตสามหัวใจแบ่งพี่น้องเข้าไว้หลายเป็นไดครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเด้อจ้ะ
หกหมื่นห้าพันบาทด้วยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าละจ้ะ
ต่อได้อีกครับผมคันมักน้ำกันเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับหน้าตาอัตลักษณ์แม่เพิ่น สวยเลยครับขนเขางามนะครับอัตลักษณ์ดีตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องสวยๆนะครับคออ่อง นะครับเอิกมะพร้าวครับพี่น้องแข้งขากระดูกนะครับสวยธรรมชาติเลยครับตัวนี้กำไรขาดหน้าหลังมีทั้งคู่เลย นะครับถือว่าลำตัวยาวแล้วก็ได้สูง
แม่นจ้ะ
นะครับผมนะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสามนะครับแม่เพิ่น
สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
นี่ครับลูกสาวนะครับผมเก่าเจริญเนาะครับ
ลูกสาวเล่นได้เจ็ดเดือนจ้ะนะ
นะครับได้เจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ให้เบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่นจักหน่อย นะครับผมท้ายดีครับ
หนาขึ้นจ้ะหนาเก่งๆนะจ้ะนะลูกสาวเพิ่น
นะครับเบิ้งครับพี่น้องท้ายดีหางเก่งๆเลยครับคู่นี้
จ้ะ
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่ลูกครับว่าผิดหวังนะครับเบิ้งครับลูกสาวเพิ่นนี่
ซื้อสองได้สามจ้ะ
เลี้ยงหุ้ยหมดแล้วครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่นะครับรับประกันให้เลยการเลี้ยงหญ้า นะครับผมนะครับแม่ท้องเพชรลำโขง
แม่ทองเพชรลำโขงได้สองเดือนจ้ะแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะลูกสาวตัวแรกเพิ่นนั้นลูกสาวเก่าเจริญได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
ราคาเบาๆครับผมนี่
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับคุยกันได้เนาะครับ
คุยกันได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องมีงบอยู่เท่าใดนะครับเปิดโทรมาคุยกันก่อน
แม่นจ้ะมีรถมีบริการจัดส่งหน้าคอกเลยจ้ะ
นะครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมสวยๆงามๆเลยครับผมบ่มีตำหนิ นะครับผมนี่นะครับปล่อยแม่เพิ่นก็ได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าจริงเลยบ่แม่เพิ่นเบิ่งเอาเลยครับพี่น้องนะครับฮู้ครับผมนะครับผม
หู้จ้ะเชื่อง
เลี้ยงง่ายๆนะครับพี่น้องนะครับสวยๆครับผม หกหมื่นห้าพัน บาทสองตัวสามหัวใจ
แม่นจ้ะ
พันธุกรรมแน่นๆนะครับคู่นี้นะครับเข้าไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาแล้วครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดหาของสูงๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะครับตัวที่สามนะครับตัวนี้
จ้ะ แม่นจ้ะ
สูงไรเป็นไงครับ
แม่นี่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบเด้อจ้ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดคุณนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะตอนท้องได้ห้าเดือนนี้สูงร้อยห้าสิบพุ่นละจ้ะท้องเพิ่นโยดลงคักแล้วเพิ่นสิออกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้เป็นท้องแก่แล้วนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้เก้าเดือนกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้องถือว่า นะครับปลายแล้วครับผมนะครับมอแล้วตัวนี้ <laughs> นะครับพี่น้องผู้ใดหาไปกินน้องเร็วๆนี่
แม่นจ้ะ
นะครับ แนะนำเลยพี่น้องตัวนี้ นะครับพ่อเลยครับอยู่ในท้องเพิ่นนี่
อยู่ในท้องเพิ่นนั่นพอปังแปดริ้วเด้อจ้ะปังแปดริ้วได้เก้าเดือนกว่าแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลย นะครับตัวนี้เพิ่นเป็นสายข้างในครับ
เพิ่นเป็นสายอุทัยแท้จ้ะส่งตรงมาจากอุทัยเลยจ้ะควายตัวนี้
เบิ้งครับพี่น้องนะครับผมเบิ้งหน้าตาหน้าเขานะครับเขาขั้นซ้อนย่างงามครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับหน้าตาเพิ่นนี่
จ้ะ
นะครับได้ลูกมาแล้วจากตัวครับ
มีลูกมาแล้วสามตัวจ้ะตัวที่สี่อยู่ในท้องจ้ะพี่น้อง
นะครับพี่น้องถือว่าว่าท่านได้แก้บันไดครับพี่น้องกับเบิ้งเอาเลย
แม่นจ้ะ
นะครับผมนะครับตัวนี้สวยๆงามๆใหญ่ๆแล้วก็ได้สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นจ้ะ
นะครับผมนะครับเพิ่นอาจสิขาดน้ำเลี้ยงมาจากน้อยครับพี่น้อง
จ้ะ
ตะกี้เพิ่นนี่จ้อยก็นี่หลายครับบัดนี้เพิ่นเริ่มนะครับมีเนี่ยมีหนังขึ้นมาหลายเติบครับพี่น้องนะครับผมเบิ่งเอาเลยนะครับตัวนี้นะครับซื้อหนึ่งได้สองแบ่งปันพี่น้องเข้าไปหลายบันไดครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
หกหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สำหรับควายแม่ที่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับผม
จ้ะ
นะครับพี่น้องคือว่าซื้อเอาความใหญ่ความอ่างแล้วก็พันธุกรรม
แม่นจ้ะจังน้อยก็คลอดลูกแล้วจ้ะอีกบ่โดนเพราะว่าเกเพิ่นลั่นแล้วจ้ะ
นะครับ นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับตัวนี้นะครับผมสวยๆครับผมหน้าตาอัตลักษณ์นะครับแข้งขากระดูกนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับธรรมศาสตร์เลยครับถือว่าสวยแบบธรรมศาสตร์
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมทองอ่างล่างเลยครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งทางทองทางลายตรงเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับเบิ้งครับพี่น้องนี่ครับผม เกลั่นแล้วครับผมท้ายก็เริ่มย่นแล้วนะครับผมตัวนี้ นะครับหาไปเลี้ยงครับพี่น้องว่าผิดหวังสำหรับควายแม่ทองสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นจ้ะ
นะครับทองไก่คอดได้เก้าเหรียญกว่าแล้ว
ซื้อหนึ่งได้สองจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมล้อกินน่องได้เลยตัวนี้กับราคาเปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาท
แม่นจ้ะราคาก็ต่อรองกันได้คือเก่าละจ้ะ
นะครับเหมือนเดิมครับพี่น้องมากำกันแต่โทรมาคุยกัน
จ้ะ
นะครับพี่น้องมีงบเท่าใดสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานี่รับรองว่าจัดส่งทั่วประเทศ
แม่นจ้ะมีของแถมให้คือเก่าละจ้ะ
นะครับเพราะว่าไก่ว่าไก่ครับพี่น้องเฮาก็ส่งมาหลายหม่องแล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่รับควายไปดูแลต่อ
จ้ะ
ถือว่าคำคุ้นสมองแล้วครับพี่น้องเฮาเปิดราคาเกษตรกรนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเอาไปซ้ำนี้ นะครับผมฝากติดตามคลิปใหม่ๆควายงามๆราคาถูกๆครับพี่น้องมื้อนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า